ร้อนไหมฮะ เฮ้ยจริงเหรอ ทนได้ ผมว่าลมลมก็มาอยู่นะ ลมโกรกๆอยู่นะฮะผมคิดว่า อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะพรากความรักของเราจากกันได้ ฮู้ฮู้คืออะไรเห็นด้วย ขอบคุณสำหรับเสียงโห่นะครับผมนะฮะ คุณป้ากินข้าวยัง กินข้าวเที่ยงยังไหนใครยังไม่กินข้าวเที่ยงบ้าง ทำไมไม่กินนะ กินข้าวยังรีบมากลัวไม่ทันพี่กัน สู้ๆครับ อ่ะ ก็ ดีใจนะดีใจนะวันนี้ที่ร้องเพลงไหนก็มีคนร้องตามได้ขอบคุณมากนะครับผมถึงว่าว่า หลายๆเพลงนะครับ คุณสวัสดีครับเฮ้ยน่ารักจังเลยครับ จองตัวนะจองตัว ไหนใครบ้างเคยเห็นผมตัวจริงบ้างฮะ ผิดหวังไหมฮะผิดหวังไหมฮะ จริงเหรอ ขาวไหมขาวไหม อ๋อในทีวีนั้นเป็นสิ่งที่เขาแต่งหน้าขึ้นมานะฮะ ให้ให้เขาแต่งหน้าให้มันดำนิดนึงเพราะว่าเป็น character เป็น character ตัวเล็กไหมฮะตัวเล็กไหมฮะ ตัวเล็กแต่ว่าอย่างอื่นไม่เล็กนะครับผม ใจใจหัวใจผม ใจผมกว้างใหญ่มาก เกือบไม่ทันเลยเดี๋ยว อ่ะ ถ่ายรูปกันยัง เสร็จยัง จะถ่ายให้ทุกคนก็ไม่ได้ไงมันก็มาเอากล้องมากล้องมา ไม่มีกล้องหน้ากล้องหน้าไง มันมันคนมืดหาไม่เจอ อ่ะกลุ่มนี้ก็ส่งไลน์ให้กัน ส่งต่อๆกันไปนี่คือการได้เพื่อนใหม่นะครับแอดไลน์กันตรงนี้เลย ขอบคุณครับ เอาเป็นกลุ่มๆนะนี่รูปหนึ่งเดียวพอนะ ขอบคุณมากครับผมขออนุญาตด้านหลังนะครับ ขอบคุณครับ อ่านี่มุมหนึ่งนี่มุมหนึ่ง ตรงนี้ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวถ่ายต่อเดี๋ยวถ่ายต่อ เพลงต่อไปครับเพลงนี้ ไหนใคร จ้ะ อ่า โอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เพลงนี้ ใครที่ผิดหวังบ่อยๆบ้าง ขอดูมือคนที่ผิดหวังบ่อยๆบ้างแบบว่าส่งกล้องมาแล้วพี่กันไม่ไม่ถ่ายรูปให้อะไรเงี้ยเออ นี่แหละนี่ไงคือจะปูเข้าเพลงให้รู้ว่าเพลงเนี้ย เดี๋ยวได้สมหวังกันมา มาคุณป้าลุกขึ้นมาเต้นกันดีกว่ามาแค่อ้าว เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ เยี่ยมมากด้านหลังลุกขึ้นมาแล้วเฮ้ อ้าวคนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปแล้วไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนแล้วก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับคุณทำบุญแล้วก็หวังได้บุญลงทุนแล้วก็หวังกำไรครับสมหวังนะครับ เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ ฮะฮะฮะอ่ะมามามา อาการเมืองก็หวังคนดีอ้าวเอาปาหีแล้วก็หวังคนดูเอาคนโสดแล้วก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังคุณดู ลูกนี้ก็หวังจะหนี เจ้าหนี้แล้วก็หวังจะทวง คนจีบแล้วก็หวังจะทวงคนทำให้สวงแล้วจะหวังอะไรอ้าวครับสมหวังนะครับ เอาหวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์แล้วไม่ หายหวังกันมาก็หวังกันไปอ้าวหวังในใจตำรวจไม่จับครับอ้าวอ้าวอ้าว สาวสาวก็หวังจะสวยไอ้คนป่วยแล้วก็หวังจะเรา ไอ้คนดำก็หวังจะขาวคนสำเมาก็หวังใส่ทอง ตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจแล้วก็ตีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับ หวังนะครับ เอาลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะครับผมสาวๆหรือว่าไม่สาวก็ลุกขึ้นมาเต้นกันได้หมดเลยอ่ะสาวสาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลาคนดำแล้วก็หวังจะขาวคนสำเมาก็หวังใส่ทองไอตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจแล้วก็ตีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์แล้วไม่ถูกกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ เอาต่อกันเปล่า